โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอนคำพ่อสอนคำพ่อสอน
ศูนย์การเรียนรู้และประสานงานเครือข่ายโรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนบ้านคลองกก และเครือข่ายโรงเรียนคำพ่อสอนภาคใต้ตอนบน 18 โรงเรียน เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรงานพลังกลุ่มและความสุข เพื่อค้นหาและเสริมสมรรถนะภายในของครู และเป็นการทำงานต้นทางเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาที่เกิดจากเหล้า เบียร์ บุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชุมพร เขต 2
ปัจจุบันเด็กไทย นับว่าเป็นความเปราะบางทางจิตใจ ซึ่งเกิดจากสภาพครอบครัวที่แตกแยก พ่อแม่ขาดการเลี้ยงดูที่ดี ขาดการเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ อีกทั้งการเข้าถึงสื่อออนไลน์ที่ง่าย โดยเด็กๆไม่สามารถแยกแยะ สิ่งถูกสิ่งผิดได้ จึงเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดของนักเรียน เช่นการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการใช้ความรุนแรง ล้วนมาจากสภาพครอบครัว ในฐานะตัวแทนสปปชุมพรเขต 2รู้สึกยินดีที่ได้ร่วมขับเคลื่อน เป็นเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ ของโรงเรียนคำพ่อสอน
จากกิจกรรมนะคะจากของเมื่อวานจะได้รู้จักความสามัคคีค่ะ การวางแผน ขั้นตอนลำดับขั้นตอนในการทำงานร่วมกันค่ะ
ค่ะและในกิจกรรมของวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการดึงตัวตนของตนเองค่ะ เพื่อที่จะได้รู้จักตนเองมากขึ้น แล้วก็นำไปปรับใช้กับนักเรียนค่ะ แล้วก็ดึงตัวตนของนักเรียนออกมา เพื่อจัดกิจกรรมให้เหมาะสม แล้วก็นำมาวางแผนให้เหมาะสมอะค่ะ
ในโครงการเนี้ยค่ะที่จะนำไปปรับใช้อย่างแรกคือตัวครู ครูเนี่ยจะต้องทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยเรียนแล้วได้ทั้งความรู้และความสุขไปด้วยค่ะ คือการที่ครูให้ความรักแก่เขา การที่ครูให้ความรักเขา เขาก็จะเริ่มมีความสนใจในการเรียน แล้วก็จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก็จะดีขึ้นค่ะ
วันนี้เราก็ได้สิ่งที่จะนำกลับไปใช้กับนักเรียนให้ดีขึ้นค่ะ นั่นก็คือการพูดในเชิงบวกกับนักเรียน แล้วก็นึกถึงใจเขาใจเรามากขึ้นหรือที่เรียกว่า empathy นั่นเองค่ะ
โรงเรียนบ้านคลองกกนะคะ เป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายโรงเรียนคำพ่อสอน และก็เป็นศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนคำพ่อสอนนะคะ โรงเรียนบ้านคลองกกได้ส่งคุณครูที่ยังไม่ได้เข้าร่วมอบรมนะคะ เข้าอบรมทั้งหมดเลย แล้วก็คุณครูที่ช่วยเป็นทีมงานมาทำงานเพื่อฝึกตัวเองด้วย ได้รับการตอบรับดีมาก หลายๆคนเนี่ยสะท้อนว่าเป็นการจัดการอบรมที่สนุกสนานมีความสุข คือการให้รู้จักกับตนเองนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานให้มากขึ้น คิดว่าการทำงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปของโรงเรียนบ้านคลองกกก็คือ ความรู้ความเข้าใจ และก็การประสานงานระหว่างบุคคลที่จะดีขึ้นนะคะ เรียนรู้บทบาทของแต่ละคนนะคะ ให้อภัยเมื่อเพื่อนทำผิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดความสามัคคีในองค์กรมากขึ้นนะคะ ในส่วนของโรงเรียนเครือข่ายนะคะ ก็เป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ ในโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนนะคะ สามารถนำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนคำพ่อสอนไปใช้ให้เหมาะกับบริบทของตัวเอง ซึ่งลงมือทำคือคำตอบนะคะ
เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับที่จะให้คุณครูนั้นมีการพัฒนาทุกคนได้เข้าใจในวัตถุประสงค์ของโรงเรียนคำพ่อสอน ก็เลยจะให้โอกาสคุณครูทุกคนได้เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ และก็นำความรู้นั้นนำไป ปฏิบัติที่โรงเรียน ให้นักเรียนที่โรงเรียน มีการสัมผัสการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณครู ต่อไปก็จะต้องเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนในเครือข่าย ในอนาคตก็จะมีการขยายผลไปสู่โรงเรียนทุกโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 โดยการนำแนวความคิดของผอ.เขตและรองผอ.เขตที่จะให้ขยายผลไปสู่โรงเรียนครบ 100%
โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน
การอบรมงานพลังกลุ่มและความสุขจบลงไปด้วยดี ขอส่งพลังใจให้คุณครูทั้ง 18 โรงเรียน ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นส่วนของการนำสิ่งที่ได้รับไปลงมือทำ หากทำอย่างเข้าใจและต่อเนื่อง และทำอย่างมีความสุข คำตอบที่ได้ผลย่อมลงสู่ที่ตัวเด็กอย่างแน่นอน ดังเช่นกรณีศึกษา เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองกก แม้จบออกไปแล้ว สามารถนำพาชีวิตตนเองผ่านช่วงวิกฤตปลอดจากเหล้าเบียร์บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างน่าชื่นชม เพราะโรงเรียนสามารถทำตามอุดมการณ์ของโรงเรียนคำพ่อสอนได้ คือให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู
คำพ่อสอนคำพ่อสอน ลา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  โรงเรียนคำพ่อสอน